สู้ทนดิ้นรนเพื่อฟังฝันก้าวข้ามน้ำคำคนเหยียดยามพยายามเดินตามเส้นทางที่วาดหวัง คอยมีแรงขอกำลังใจ จากเธอได้ไหมสักนิดก็ยังดีไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้ เลย ขอแค่ข้อความไม่ต้องมากมายให้พอแลกได้บอกว่าคิดถึงกันมันอาจจะเป็นแค่คำสั้นๆแต่คือกำลังใจ
ให้น้องมันอยู่กับเรานะ บุญมีของแม่ สงสารมันนะคะ เขาถูกทิ้งเขาเป็นลูกกำพร้า เขายังเป็นเด็กน้อยอยู่เลย บุญมียอมรับน้องนะให้น้องอยู่ด้วยกับเรานะลูกนะ ให้น้องมาอยู่กับเรานะคะเอาไว้เป็นเพื่อนบุญมีนะคะลูก ได้ไหมได้ไหมได้ไหม คนเก่งของแม่ บุญมีใจดีกับน้องนะลูกนะ ให้น้องมาอยู่ด้วยน้องเป็นเด็กน้อยอยู่เลย อายุเขายังเป็นเบบีอยู่เลย เขาเอามาโดนเอามาทิ้งเนี่ย ถ้าบุญมีใจดีกับน้องนะบุญมีจะมีเพื่อนนะลูก อยู่กับบุญมีเล่นด้วยกันอุ๊ยดูสิใครมาเล่นหางบุญมีนะ ใครมาแอบเล่นหางบุญมีนะเอ้ยนี่ทำไมอะลูกโถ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 อย่าทำน้องอย่าทำน้องคนเก่งของแม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นคนดีใจเย็นเย็นนะ ใจเย็นเย็นนะคะ ใจเย็นเย็นนะคะลูกพอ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  ไม่เอาพอแล้วพอโอ้จะเอายังไม่เครียดไม่เครียดไม่เครียดโอเคค่ะ ไม่เครียดนะคะลูกพอพอมี แม่ขอแล้วพอ แม่ขอแล้วนะคะ หนู อ่ะพอหยุดหยุดหยุดเด็กดีเออนั่นดุแม่อีกอ่ะ หยุดหยุดหยุดน้องต้องหยุดนะลูกใจดีๆ บุญมีต้องใจดีๆนะลูก พอพอใจเย็นๆใจดีๆค่ะลูกใจดีๆ ใจเย็นดี พอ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 น้องมันแกล้งเหรอน้องมันอยากเล่นหางหนูไง น้องมันชวนหนูเล่นไงลูก บุญมีของแม่ใจดีนะ โหฟันเราก็ไม่มีเล็บเราก็หลุดจะหมดอยู่แล้ว ทำไมเราไปเก่งกับน้องแบบนั้นล่ะลูก เราจะเอาอะไรไปสู้น้องได้ล่ะ น้องมัน3 เดือนแล้วมั้ง เขาก็มีเล็บมีฟันแล้วอ่ะ พอเถอะลูกพอพอพอโถสงสารจริงๆเลยบุญมีเนี่ยไม่สงสารน้องเลยนะลูกนั่นนั่น พอพอ อ่ะอ่ะอ่ะ มาหาแม่มา พอพอหาแม่มา มีมาหาแม่มานี่มาลูก